ได้ส่งยาวมาให้กับณกรณกรข้ามเข้าไปโดนปัดบอลออกไปครับ โดยทางสุชน นกร ชัดพลชัดพลพลิกขึ้นยิงเช็ดแป้น ควอเตอร์ที่หนึ่ง สุชนสุชนสุชนยัดมายังได้ครับหมายเลขหนึ่ง ยิงได้ไหมไม่ได้โดนเขี่ยบอลโดยนกรครับแล้วก็มานาสวีแม่วิ่งมาแต่ไกลเลย ได้ไปโมเสสมอร์แกน นกรนกรลงมาแทนณัฐพลเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ชัดพลลูกนี้ได้ บอลได้ครับทางอนัสวีกลับไปที่นกรอีกครั้งหนึ่ง ไล่เพื่อนเข้าไปเอาว่างเลยครับทางปฏิภาณขึ้นยิงง่ายๆลงไปครับ เฟรดดี้เลาะมาจ่ายแหม่โดนดักอยู่แล้วครับโมเสสจ่ายเร็วขึ้นมานกรนกรหลอกหนึ่งทีขึ้นเช็ดแป้นง่ายๆลงไปเซส โมเสส หาช่องจ่ายให้ทางมานัสวีครับแล้วดีดไปนกรจะสนุกว่างๆครับยิงสามคะแนน โมเสสนกรครับนกรโยกเข้ามาข้างในออกมาที่โมเสสยิงสามคะแนน โอ้ลงครับแล้วเป็นโมเสสเก็บบอลได้เปิดยาวมาให้ นกรส่งให้มานัสวีบุตรด้วง ดีปัดบอลเข้ามือของหมายเลขยี่สิบสามหมุนหมุนพยายาม แม่จ่ายออกมาโดนตัดไปโดยนกรครับ นายเก็บ rebound ได้มาที่เฟรดดี้ เฟรดดี้ข้ามยาวมาโดนตัดบอลโดยนกรใจสพาบอลขึ้นมา เล่นกับเวลาครับ อนัสวี อนัสวีส่งให้นกรครับนกรใจสนุกได้เข้าไปไม่มีคนป้องกันยิงเองครับสองคะแนน นกรใจสนุกครับบ๊อบ ณัฐพลไปที่นกรครับนกรเจอกับเฟรดดี้ ชนาทิพย์หมุนลูกนี้ขึ้นเรียบร้อยครับ ชนาทิพย์หาช่องอยู่ครับจ่ายมาที่ณัฐพลณัฐพลล็อกเข้าไปข้างในหมุนออกมานกรใจสนุกยิงสามคะแนน โอ้โหณัฐพลครับณัฐพลพาบอลขึ้นมา ส่งมาที่นกรใจสนุกครับ ชอปเปอร์จิตรพลโอ้โหณัฐการนี่มายืนรออยู่เลยครับแล้วณัฐการมาให้กับทางนกรใจสนุกเลลงไปครับ เป็นบอลของทางอัธพงศ์ข้ามมานกร นกรข้ามเข้าไปยัดให้กับทางอนัสวีขึ้น ได้ไปสองคะแนนครับอนัสวี หาคนจ่ายอยู่ครับชัดพล จ่ายไปที่ณัฐการ ณัฐการเลาะเข้ามา สะบัดออกมานกรใจ สนุกครับโอ้ ลงมาก็ยิงเลยครับ ยังหาคนจ่ายอยู่เป็นนกรใจสนุกมารับบอลแล้วก็ยิงสามคะแนนเลยครับโอ้โหเปิดสเปิดสามคะแนนนะครับนกร อัตพงศ์ อัตพงศ์เจอกับทางธลิตครับแล้วมาที่มนเทียนมนเทียนข้ามมาสะบัดออกให้นกรหลอกหนึ่งทียิงสามคะแนนนกรใจสนุกครับลูกที่สองครับพงศ์ครับอัตพงศ์มาให้นกรนกรพาบอลขึ้นมาให้กับทางมนเทียนมนเทียน step back ยิง สามคะแนนไม่ได้แย่งเอาลงครับแม่นึกว่าจะไม่ลงนะครับครับจุราเก็บ rebound ได้จ่ายเร็วมาโดนทางนกรปัดบอลมาโอ้โหยังตามไปเก็บบอลเข้ามาให้สะบัดให้กับทางนกรนกรข้ามเข้ามาหลอกหนึ่งทีเอาฟาวครับแม่ ลูกโทษลูกแรกลงไปครับบอลขึ้นมา หาทาง ล้อเข้าไปครับทางข้างใน หาคนจ่ายอยู่ครับมาที่ณัฐพล ณัฐพลกุประดิษฐ์ครับไปที่นกรใจสนุกยิงสามคะแนนลูกที่สามของเจ้าตัววันนี้ครับสะจ่ายให้กับนกร นกรเจอกับพงศกรครับ เอาหมุนขึ้นโยนลูกนี้ลงไปครับ เอาจนได้ครับนกรใจสนุกครับตัดบอลไปได้มนัสวีจ่ายข้ามไปให้นกรยิงหนึ่งร้อยแปดสิบเรียบร้อยครับลูกที่สี่วันนี้ครับ นกรใจทางปฏิพานโดนนิโคล่าตัดบอลไปได้แต่บอลมาเข้ามือทางมนัสวีแล้วเป็นนกรยิงลูกที่ห้าครับ นกรใจสนุกโอ้มนัสวีแก้วนรงค์ มาที่นกรครับกลับไปที่วิชยะมาอีกครั้งหนึ่งขึ้น floater โอ้ วันนี้นี่โชว์ฟอร์มได้ดีครับอยู่แล้ว back step ออกมาทำไม่ได้ครับ shot clock เหลือสองวินาทีแล้วเคนขึ้นยิงลูกนี้โดนบล็อกโดยนกรใจสนุกแล้วก็หมดเวลาจ่ายมาที่ณัฐพล นกรครับ นกรพาบอลเข้าไป ขึ้น layup เองครับ จังหวะช้าๆเนิบๆนะครับ กับเจ้ากายนะครับกันพัฒน์เซนเตอร์ลางยักษ์ครับลงมาแล้วโมเสสข้ามเข้ามาให้กับทางนกรยิงสามมาแล้วครับนกรใจสนุกลงมาก็ยิงเลยครับ สี่สิบห้า ยี่สิบแปด ครับ ไฮเทคยังนำอยู่แล้วนกรข้ามเข้าไปวางเองครับลูกนี้ เห็นว่าข้างหน้านะครับ พาบอลขึ้นมา มาให้นกรอัตพงศ์ยิงสามคะแนนเรียบร้อยครับอัตพงศ์ลีลาพิพัฒน์กุลครับ โตรถพาบอลขึ้นมาจ่ายข้ามมาโดนตัดโอ้โหฟาวครับ นาราทิพย์ครับพยายามไปสกัดกั้นลูกนี้นะครับ โมเสสโมเสสข้ามเข้ามาอีกแล้วครับ มานกรใจสนุกยิงสามคะแนนครับนกรใจสนุกอีกแล้วครับ โอ้มาเข้ามือโมเสสโมเสสจ่ายมานกรนกรข้ามเข้าไปเลนสองคะแนนได้ลูกโทษแถมครับนกรใจสนุกครับ ลงมานี่โอ้โห ดูครับโมเสสพาบอลขึ้นมาครับจ่ายให้นกรนกรหลอกข้ามเข้าไปนะครับโดนตีสองคนเลยครับ ได้สองคะแนนลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูก เอาละครับ ลูกโทษแถมนะครับนกรใจสนุก ลงครับนกรเส้นหลังโสรสโสรสมาที่นัฐการการนัดครับ การนัดอีกครั้งหนึ่งการนัดมาโอ้จ่ายลูกนี้นกรตัดบอลไปได้ครับ โอ้นกรไม่ได้วีสะบัดออกไปโมเสส โมเสสมาที่นกรว่างจนไม่รู้จะว่างยังไงแล้วครับนกรใจสนุกครับโอ้ขอนอนบ้างครับ นกรใจสนุกโอ้โหสามคะแนนสองลูกครับ ดูครับนกรใจสนุกครับโอ้โห ลงมานี่ยิงสามคะแนนง่วงครับง่วงกันใหญ่เลยครับ นกร นกรโดนตีฟาวครับโอ้โหล้มลงไปเลยครับ โอ้แล้วโสรสเป็นคนฟาวนะครับ ลูกที่สองลงไปครับนกร แล้วพาบอลเร็ว ลูกโทษลูกที่สอง ไม่ลงแล้วเอาบอลยังเข้ามือทางไฮเทคครับนกรนกรโดนตีฟาวครับ นกรครับลูกโทษลงไป แม่ถ้า เอ็ม วี พี นี่ระหว่างโมเสสมอร์แกนกับนกรใจสนุกครับแม่ต้องแย่งกันเลยครับสองคนนี้ เอ็ม วี พี ในนัดนี้ โอ้โหนกรใจสนุกครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ